ใส่มึง พุ่นน่ะเอ้ย พี่น้องเอ้ย มางามแท้ คือมีแต่แม่กับลูกแท้มันเนี่ยแม่เอ้ย มึงดู
เลยลูกดึงเลย คุณขาดูดูก็แดง
โอ้ งามงาม นี่งาม งาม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 
Nej.
นี่หมอใหญ่หมอหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย มึงดู พี่น้อง วันนี้เราไปหาเห็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปหาเห็ดตรงป่าข้างตึกนี่แหละ ตรงนี้แหละ ลงไปข้างล่างก็เดินอ้อม
เอาใส่หมวกไว้ลูก
ไป ไป
Vi ska plocka svamp där.
สองแม่ลูกสามแม่ลูกอยู่นะ
Vi plockar svamp där.
Ja,
Där var.
ja, det är bra.
Nu.
ลงไปเลยพี่น้องเอ้ย
ลงไปนี่เลย เฮีย เฮีย
อุ้ย
เห็นแล้ว
เห็ดผึ่งอหย่าง
อันนี้
เห็ดผึ่งขาลายใช่ไหม
ไม่เอาสับลูก
นี่ไง นี่ไง เห็ดผึ้งขาลายพี่น้องเอ้ย
โอเค
งามแท้แม่เอ้ยมึงดู ใส่มึงคุณน่ะเอ้ย พี่น้องเอ้ยมางามแท้
อันนี้
ขาที่สวย
อันนี้เอามาดัน
เหมือนนางงามบรด
เฮ้
แล้วก็ใส่ไป
ว้าว
อันนี้
เห็นใช่ไหม
มันน้อยมันเล็กอยู่เหมือนลูกมันโอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อู้พี่น้องอีนี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เห็นแล้ว
แล้ว
เห็นแล้วพอผู้เห็นนะ
Yes, yes.
เฮ้ย
อันนั้นมันน้อยอยู่
Vi tar också lite.
โอ้ย
Vi tar också lite.
ก็เป็นอย่างลูกเอานี่ดิ
โอ้ย
Vi tar lite.
เอารถเอารถเอามันให้มาเนี่ยไป ตัดมาละ
เอา
<laughs> เดี๋ยวเย็ดที่มา
Okej, där.
เอาใส่เลย
Där var.
ใส่เลยลูก
เห็ดผึ่งเหลือง
แล้ว
เน่าแล้วพี่น้อง
แม่อยากขามไปเอาบังหัน
อันนั้น
นี่พี่น้องเอ้ย เห็ดผึ่ง
Bra, bra, bra hittat va?
เดี๋ยวมาม่ามาทำ
เห็ดผึ่งครับ
คุณอ่ะนี่คุณอ่ะโอ้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยกำลังเกิดเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ่งขาลาย
อันนี้
เห็ดผึ้งไม้ขีดออก
เห็ดคือไม้ขีดเหรอ
หัวไม้ขีดว่า
อันนี้มาเห็ดผึ่งอหย่างแม่เห็ดผึ่งหวานเนาะธรรมดา
อันนี้แม่น
ตัดเลยมันน่าจะไหนขาเอาขาทำมันนั่นเดียวหัวบ้าเอาดอกทั้งไหน
ที่เข่าแล้วหัวนะ
หัวบ้าเอาออก
แล้วก็ขา
ไหนไหนไหน ใช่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  ดึงมาเลย
Oh my god.
โอ้ยพี่น้องเอ้ยให้ยายให้แม่ไปตัด
เจอแล้ว
ก็มี เห็ดไหม
นี่
ใส่ โอ้ยมึงพูดนะเอ้ยโอ้ยงาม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 
Nej, nej, nej.
สองดอก
What?
แม่กับลูก
อันนี้
แม่กับลูกมัน
อันนี้
ใช่ได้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 โอ้พี่น้องเอ้ย คือมีแต่แม่กับลูกทำไมเนี่ยแม่เอ้ย มึงดู
บ่เห็น
แม่กับลูกทั้งนั้น ซื้อไว้อย่างแม่เห็ดยัง
เห็ดหัวไม้ขีดเห็ดอันผึ้งขาลายนี่แหละ
Men vad? Vad?
ฮะ
Det var inte
ชื่อแล้วว่าอะไรเหรออ๋อมันเห็ด
เห็ดผึ้งขาลายหัวเหลือง
sopp svamp
Swap.
อ๋อ Sopp svamp.
เห็ดผึ้งขาลายแซ่บคือจังเห็ดผึ้งนั่นแหละมันผึ้งหวาน บางคนก็ว่าเห็ดอันนี้แซ่บกว่าอีก
มาได้ ฝนตกมื้อปีนี้ฝนดีดีพี่น้องเอ้ย เห็ดก็เกิดหลายหลาย
คนได้อวดคนน่ะคือว่า
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหม โอ้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่นะนะ
อันนี้ มาได้ มา
มวนกับลูก
มากกว่า
พี่น้องเอ้ยมามวนกับลูกค่ะ
เปรี้ยวเลยเจสันเปรี้ยวมาเปรี้ยวมาคุณนะพี่น้องเอ้ยสามดอกสี่ดอก
อันนี้
สองดอก
อันนี้สามดอกก็หันนะโอ้ย
ลูก
มาหมัน <laughs> มาหมันไม่มันเห็ดไม่ขีดใช่ไหมเอ้ย
อันนี้
เห็น
<laughs>
โอ้แม่เอ้ยยังหันกันมีอีก
Oh my gosh.
เขาน่าจะเอาถุงมาอีกไหมเอ้ย
เอามาอยู่นี่เด้
อันเดียวนะ <laughs> ถุง
อ๋อมันเผาแล้วนี่ว่ะ
เอาหัวหมอออกพุ่นนะข้างหน้าอีกนะ ใช่ใช่ใช่สองอีกสองดอกตรงนั้น เออ หัวออกหัวมันเถ่า
หัวมันคือกัด
ตัดเลยพี่น้องพุ่นนะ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 เออตัดไหมเออ
ตัดรถลูก
ตัดตัดตัด
ดึงเลยลูกดึงเลยคุณขาดูดูอดเด้งบ่
โอ้งามงามอันนี้งามหัวนี่งาม
You eat that.
หัวได้อยู่
อันนี้
ดีดีดี
ลูกหลาคือเก่งเถอะล่ะลูก
You eat that.
เนาะเปล่า
เจสันเก่งมากเลย
เก่งมากเก่งมาก
ยาขอบคุณครับ
Let's go.
เพิ่นแต่
Let's go.
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปขีดมาหลายแท้
เอาเลยลูกเอาเลย
กดดึก
ไม่ต้องตัดอย่างนั้น ดึงอย่างนี้เลยลูก
นี่สวย
เออเธอไปตัดอย่าง
พี่น้องเอ้ยมาฮอดบ่มาฮอดครึ่งชั่วโมงซะพี่น้อง ได้เป็น <laughs> ได้หมอใหญ่หมอหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่งดูโอ้ย มันมองหันมองเดียวนะ <laughs> ได้เป็นหมอใหญ่หมอหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยเอ้ย วันนี้ก็ฝนก็สิลิ้นนะพี่น้องเอ้ยลิ้นหน่อยหนึง
ฝนจะเริ่มมันเดือดช่วงบ่ายขึ้น
ฝนเริ่มลิ้นแล้ว ไหนไหนไหน เห็ดผึ่งหวาน โอ้ยงาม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 
มีไหมลูกมีไหม นี่ โอ้ยหมดแม่
ยุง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 
พูดนะ
งาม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 
ได้แล้ว
ได้มาแล้วดอกหนึ่งเห็ดผึ่งหวานพี่น้องเอ้ย มันบ่
มานี่ติ
เห็ดผึ่งไม่ขีด
ออกมานี่ติ โอ้ได้หลายเติบแล้ว โอ้
พุ่นนะ
แซ่บแท้
โอ้ยเอา
มันเอาตัดนี่นะ
โอ้ต้องขามรถมาเอ้ยหัวว่าบ่ทางขี้ข้านนั้น นี่เห็ดหัวไม่ขีดสองอัน น่าจะได้ดอกเดียวดอกหนึ่งมันสีเหนาเนาะเพียเพียอุปุปิ จัดไป
มานาน
เฒ่าแล้ว มันเฒ่าแล้ว พี่น้องเอ้ย อุปุอิปิ
นี่
กรอบ
นี่ โอ้
คุณนะ โอ้ย งาม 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 งาม
นี่
งาม มันเฒ่าแล้ว มันแก่แล้ว ไม่เอา แก่แล้ว ไงพี่น้องเอ๋ย ตามสิ่งที่เราตามหา เห็ดแต่ขาเหลืองพี่น้อง หรือว่าเห็ดดำ
เห็ดแต่
เห็ดแครอทเด้อพี่น้อง แต่เขาบ่เอาเด้อ
กินได้ แซ่บ
กินได้อยู่ แต่
กินได้ กินแล้ว
มีมันหน่อยโพดเลยบ่เอา นี่ เราสิเอานี่
มัน
นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มไม่ง่ายขึ้นแล้วพี่น้อง ฝนนะ <laughs> พี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเอ้ย มาคลิปต่อ คลิป 2 <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>